จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อาโยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับว่า Compensator หรือว่าเก็บเสียงนะครับ หรือว่าเก็บแสงเนี่ยอันไหนดีสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง หลายคนเนี่ยยังใช้ Compensator อยู่นะครับ เวลาที่เรายิง Compensator เนี่ย มันก็จะมีแสงออกจากกระบอกปืนแบบนี้ครับ ซึ่งทำให้เวลาที่เรายิงระยะไกลเนี่ย คนก็สามารถรู้ตำแหน่งเราได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เก็บแสงเนี่ย คือแสงที่ออกจากปืนนะครับ เวลาเราอยู่หลังต้นไม้หรือว่าอะไรเนี่ย คนก็จะมองเห็นเรายากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับ ลองเปลี่ยนไปใช้เป็นเก็บแสงดูนะครับ ซึ่งมันดีมากเลย เห็นไหมครับ เวลาเรายิงข้างๆเนี่ย คือมันจะขึ้นเป็นแสงเลยนะ เวลาใช้ Compensator นะครับ เห็นไหมครับ ยังขึ้นเป็นแสงนะครับ แต่เมื่อเราเปลี่ยนนะครับ มาใช้เก็บแสงเนี่ย คือเก็บแสงเนี่ยครับ มันจะเก็บแสงได้มิดชิดเลยนะครับ เวลาเรายิงระยะไกลเนี่ย คนก็จะไม่เห็นนะว่าแสงปืนมาจากไหนนะครับ ทำให้คนมองยากขึ้นนั่นเองนะครับ เหมาะมากๆนะสำหรับสายซุ่มหรือว่าสายที่ชอบอยู่หลังกำแพงหรือว่าตามพื้นที่ต่างๆนะครับ แบบสายดักนะ เหมาะมากๆนะครับ แล้วก็ Compensator กับเก็บแสงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับ Compensator เนี่ยเขาจะมีการคุม recoil ที่ดีกว่าเก็บแสงอยู่แล้วครับ เป็นบวกบวกนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้ามาดูได้นะทุกคน พอกดเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ รูปบวกนะครับ จะเป็นบวกบวกการคุม recoil ก็คือ Compensator เนี่ยจะคุม recoil ได้ดีกว่าเก็บแสงแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเก็บแสงเนี่ยยังช่วยคุม recoil แล้วก็ลดแสงปืนด้วย อาจจะมีบวกแค่อันเดียวแต่ว่าแน่นอนครับ มันก็ไม่ค่อยต่างกันขนาดนั้นนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยต่างกันครับพี่ เดี๋ยวเราลองมายิงให้ดูกันนะครับ เก็บเสียงนะครับ เก็บเสียงเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ จะเป็นการเก็บไฟเหมือนกัน อ่ะดูนะ เป็นไฟกระบอกปืนนะครับ ปุ๊บ พอเราใส่ปั๊บ อ่า มันก็จะไม่มีไฟข้างหน้านะครับ เวลาเรายิงเนี่ยศัตรูก็จะรู้ยากนะครับว่า เฮ้ย ยิงมาจากมุมไหนวะ แต่ว่าสิ่งที่แลกมานะครับ ด้วยความยากนั้นก็คือ เก็บเสียงเนี่ยเวลาใช้ใช่ไหมครับ คือมันค่อนข้างที่จะดีดนะครับ เพราะว่าไม่มีการคุม recoil เลยนะครับ เก็บเสียงเนี่ยมันจะเป็นแค่เก็บเสียงนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟออกตรงหน้านะครับ เป็นปลอกลดแสงด้วยเป็นในตัวนะครับ เออ แต่ว่าไม่มีคุม recoil นั่นเองเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดู recoil กันนะครับ ผมวางเป้าจากข้างล่างนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะ อ่า อันนี้คือผมถอดออกนะครับ ผมใช้เก็บแสงนะครับ เห็นไหม คือมันค่อนข้างที่จะต่างกันเลยนะครับ อ่า เราใช้ compen เมื่อกี้เก็บแสงนะครับ อยู่บริเวณตรงตรงเสาสีเทานะครับ อ่า เห็นไหม compen อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับ แต่เก็บแสงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะ มันก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ลองเอามายิงหลายๆรอบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันมากนะทุกคนเนี่ย พอใช้เก็บแสงนะครับ ผมวางเป้าจากที่เดิมนะ แล้วก็ลองยิงนะครับ มันก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ก็ยังอยู่ในจุดเดียวกันอยู่ อาจจะดีดกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเก็บเสียงเนี่ย เดี๋ยวดูนะทุกคน ขนาดผมวางเป้าจากข้างล่างนะครับ ยังเลยขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการช่วย recoil นะ ดังนั้นเนี่ยผมสรุปได้อย่างนี้ครับ ก็คือเก็บแสงนะครับ แนะนำนะ ดีนะครับ แล้วก็ แล้วก็เวลาใช้ซุ่มยิงเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ เก็บแสงนะ ส่วน compen นะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย เป็นการช่วยคุม recoil นะครับ คือมีบวกอยู่สองอันเลย ก็คือมันดีมากในการคุม recoil แต่ว่าข้อเสียคือคนเวลาคนเขาเห็นคุณเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีแสงออกมาจากปืนคุณเนาะทำให้เขาระบุตำแหน่งคุณได้ง่าย เก็บแสงนี่ก็ถือว่าดีมากครับ คือเขาจะรู้แค่ว่าเออคุณยิงมาจากทางนู้นแต่เขาไม่สามารถระบุตัวคุณได้ ก็ลองเลือกใช้กันดูครับ ส่วนเก็บเสียงก็ถือว่าดีมากๆนะครับ จะใช้สเปรย์เนี่ยมันจะยากหน่อยนะทุกคนต้องฝึกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีดเนาะ คือมันทั้งเก็บแสงนะครับ แล้วก็เก็บเสียงด้วย เออ แต่ว่าแค่มันไม่มีคุม recoil เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะฮะ ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันคุม recoil ยากนะ ใครที่ต้องการคุม recoil ดีๆเนี่ย ผมแนะนำเก็บแสงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยบอกตำแหน่งนะครับ เออหมายถึงว่าไม่บอกตำแหน่งศัตรูนะ เวลายิงเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นแล้วดีมากๆเลยนะครับ แนะนำลองไปเปลี่ยนใช้กันดูนะ ลองใช้เก็บแสงกันดูนะครับทุกคน โอเค โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ขออนุญาตไปพักก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า